รื่องคั่วกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุด Bullet อาร์ ทู คุณสมบัติที่โดดเด่นของตัวเครื่อง Bullet อาร์ ทู มีอะไรบ้าง หนึ่ง ตัวเครื่องสามารถคั่วกาแฟสูงสุดได้ หนึ่ง กิโลกรัม ต่ำสุด ร้อย กรัม และใช้ไฟฟ้าเพียง พันเจ็ดร้อย วัตต์เท่านั้น สอง สามารถตั้งค่าอุณหภูมิดำได้ตั้งแต่ ร้อย ถึง สามร้อยสิบ องศา สาม ตัวเครื่องสามารถปรับพลังงาน power หรือความร้อนได้ทั้งหมด สิบ ระดับ สี่ มี ไอ บี ที เอส sensor ที่สามารถตรวจวัดอุณหภูมิได้โดยตรงจากผิวของเมล็ดกาแฟ ห้า มีระบบ frozen หรือการไหลเวียนของอากาศ หก Chaff Filter Clean Alert หรือการแจ้งเตือนเมื่อตัวเครื่องถึงเวลาทำความสะอาดแล้ว เจ็ด การทำความสะอาดที่รวดเร็วขึ้น โดยตัวเครื่องสามารถถอดหน้าจอเพื่อทำความสะอาดในส่วนของ ไอ บี ที เอส sensor และชิ้นส่วนอื่นๆของตัวเครื่องได้ง่ายขึ้น แต่หน้าจอควบคุมแสดงผลแบบไฮบริดที่มีความสะดวกสบาย และมีฟังก์ชันมากมายเพิ่มมากยิ่งขึ้น เก้า มีแผ่นกรองฝุ่นสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในตัวเครื่อง สิบ มาพร้อมกับ Bean Deflector หรือที่กันเมล็ด